สวัสดีค่ะ พบกับมิ้นอีกครั้งนะคะ และรายการ ห้าสิบสอง สัปดาห์รู้เพื่อรวยค่ะสำหรับวันนี้มิ้นจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแผนการทำงานของสวนลิ้นจี่กันค่ะ สำหรับการทำงานของสวนลิ้นจี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นนะคะ ต้นลิ้นจี่ก็ยังคงอยู่ในระยะแทงช่อดอกกันค่ะ และวันนี้มิ้นก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับแผนการทำงานในสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ
สำหรับในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ การทำงานในสวนลิ้นจี่เนี่ย โดยส่วนใหญ่เราก็จะพบเห็นการแทงช่อดอกของลิ้นจี่กันบ้างแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะเกษตรกรควรให้น้ำลิ้นจี่อย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ควรที่จะให้มากจนเกินไปค่ะ อีกทั้งนะคะควรจะเข้าสำรวจการเข้าทำลายของโรคและแมลง ซึ่งถ้าพบเห็นก็ให้รีบฉีดพ่นป้องกันกำจัดในทันทีค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ กิจกรรมในการดูแลสวนลิ้นจี่อาจจะมีไม่มากนัก เกษตรกรควรทำการตัดแต่งกิ่งภายในทรงพุ่มนะคะ โดยเฉพาะในต้นที่มีลักษณะแน่นทึบ กิ่งซ้อนทับ และกิ่งที่มีการเข้าทำลายของโรคและแมลงออกค่ะ และการตัดแต่งกิ่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการลดแหล่งที่อยู่อาศัยของโรคและแมลงแล้ว ยังเป็นการลดการโค่นล้มของต้นลิ้นจี่จากลมและพายุได้อีกด้วยค่ะ
และในสัปดาห์นี้ค่ะท่านผู้ชม เจ้าต้นลิ้นจี่ก็ยังคงอยู่ในระยะแทงช่อดอกเช่นเดียวกันค่ะ และมินก็ไม่พลาดที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับแผนการทำงานในสัปดาห์นี้กันค่ะ
สำหรับในช่วงนี้นะคะ เกษตรกรชาวสวนลิ้นจี่ส่วนใหญ่ก็จะพบเห็นว่าช่อดอกจะเริ่มมีความยาวอยู่ในช่วง ยี่สิบ เซนติเมตรแล้วนะคะ ดังนั้นเกษตรกรก็ควรเริ่มให้น้ำค่ะ แต่ควรให้ในปริมาณที่น้อย และค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการรดน้ำครั้งต่อไปนะคะ เพราะว่าการให้น้ำที่มากเกินไปอาจจะทำให้เกิดการร่วงของช่อดอกได้นั่นเองค่ะ และช่วงนี้นะคะ เกษตรกรควรหมั่นเข้าสำรวจการเข้าทำลายของโรคและแมลงอย่างใกล้ชิดค่ะซึ่งหากพบเห็นก็ควรรีบป้องกันกำจัดทันที และไม่ควรใช้หัวฉีดของเครื่องฉีดพ่นที่มีแรงดันสูงจนเกินไป เพราะจะทำให้ดอกร่วงได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เกษตรกรควรเข้าตัดแต่งกิ่งที่แน่นทึบ กิ่งซ้อนทับ หรือกิ่งที่มีการเข้าทำลายของโรคและแมลงออกค่ะ เพื่อให้ต้นลิ้นจี่นั้นมีแสงส่องเข้าภายในทรงพุ่มอย่างทั่วถึง และยังเป็นการลดแหล่งที่อยู่อาศัยของโรคและแมลงได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
แหมเกษตรกรก็คงได้รับข้อมูลความรู้แผนการทำงานของสวนลิ้นจี่ในสัปดาห์นี้กันแล้วนะคะ แต่เกษตรกรท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามก็สามารถโทรกันเข้ามาได้ค่ะที่ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ อีกเบอร์หนึ่งด้วยนะคะที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ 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 หรือจะเป็นที่ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ค่ะที่ สี่ หก แปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ หรือท่านใดนะคะอยากจะพิมพ์อีเมลถนัดเป็นส่งอีเมลมากกว่าก็ส่งกันเข้ามาได้ค่ะที่ news at k station dot t v หรือที่อยู่ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แหมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลความรู้ดีๆนะคะจากผู้เชี่ยวชาญอย่างรองศาสตราจารย์ดรอัมไพวรรณ พรานุวัฒน์อาจารย์ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และอาจารย์ภาวินมโนชัยรวมไปถึงอาจารย์จีรนันท์เสนานานจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับอาทิตย์หน้ามิ้นจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแผนการทำงานในสวนลิ้นจี่อย่างแน่นอนจะเป็นอย่างไรนั้นอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ